เมื่อ เรากล่าวคำบูชา ข้าพระ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ แล้วก็นั่งหลับตาเจริญสมาธิภาวนาแบบเดิมนะจ๊ะ ตั้งใจนะลูกนะ ตอนนี้สำคัญทีเดียว เราก็รวมใจกลับไปหยุดนิ่งๆนุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด นิ่งนุ่มสบายสบาย ถ้าเราทำกันเป็นแล้วนี่นะจ๊ะ แล้วทำให้คล่อง ทำซ้ำๆให้คล่องให้ชำนาญ พอใจมันแตะลงไปตรงกลางกาย มันจะโล่งไปเลย เคลื่อนเข้าไปภายในเลย ถ้าคล่องชำนาญมากๆมันจะ วุดเข้าไป ในกลางองค์พระ ใสๆ ที่ซ้อนๆกันอยู่ข้างในทีเดียว กายทุกๆกายจะไปรวมกันตรงนั้น มีพลังมาก จะวุดลงไปเลย เห็นองค์พระในองค์พระพลุบ อยู่ข้างใน อย่างง่ายๆถ้าเราทำเป็น เราทำจนชำนาญจนคล่องนะจ๊ะ มันจะวุดเข้าไปเลย แต่ถ้าหาก เรายังทำไม่ชำนาญยังไม่คล่อง มันก็ จะค่อยๆเป็นค่อยๆไป เห็นดวงมั่ง เห็นกายภายในมั่ง เห็นองค์พระมั่ง และแต่ความละเอียด ของแต่ละคน ที่ฝึกฝนอบรมตนเอง ได้มากน้อยแค่ไหนนะจ๊ะ ถ้านานๆทำทีก็ ใจมันก็รวมได้ในระดับหนึ่ง ที่นิ่งๆเฉยๆ หรือบางที นิวรณ์มันผ่านมามั่ง แบบไปเรื่องโน้นเรื่องนี้บ้าง แต่ก็ไม่เป็นไรให้ฝึกฝนต่อไปนะลุงนะฝึกไปเรื่อยๆจนกว่าจะหลุดจากเรื่องไร้สาระที่ไม่เป็นแก่นสารของชีวิต เป็นเรื่องของเขา ที่บังคับบัญชามนุษย์ไปติดอย่างนั้น จนหมดเวลาของชีวิต ก็จะรู้ตัวอีกทีก็ หมดเรี่ยวหมดแรงกันแล้ว เพราะการทำความเพียรก็ต้องอาศัยความแข็งแรง อาศัยการ ปลอดกังวลจากเครื่องพันธนาการของชีวิต ถ้าชีวิตเป็นอิสระอยู่แล้วเราไปดึง พันธนาการชีวิต คนสัตว์สิ่งของอะไรต่างๆเข้ามา กว่าจะให้หลุดมันก็ ใช้เวลากันหน่อย แต่เรื่องสำคัญสำหรับชีวิตที่มาเกิดแต่ละครั้งเนี่ย มาเพื่อหยุดนิ่งอย่างเดียว มาสร้างบารมีกลั่นจิตกลั่นใจให้ใสให้บริสุทธิ์ เพราะฉะนั้นใครอยู่ในสภาวะ ธรรมใดเนี่ยนะจ๊ะ หยุดได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นไปก่อนนะลูกนะ หยุดนิ่งๆแล้วก็น้อมเอาเครื่องไทยธรรม ดอกไม้ธูปเทียนอาหารหวานข้าว เท่าที่เราจะนึกได้ แล้วก็ทำจิตให้เลื่อมใสในพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยความเคารพอันสูงสุด เทิดทูนไว้ ในสิ่งที่สูงสุด เพราะว่า ท่านเป็นสรณะเป็นที่พึ่ง ที่แท้จริงของเรา เราจะนำเอาของหยาบเนี่ย กลั่นให้เป็นของละเอียดคือปรับสภาวะธาตุ หยาบให้เป็นสภาวะธาตุละเอียด จนกระทั่งเท่ากับความละเอียดของท่าน ที่อยู่ในอายตนะนิพพาน ที่ท่านดับขันธปรินิพพานนานไปแล้ว คือหลุดจากภพสามก็เป็นกายธรรม อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า กายธรรมอรหัตผล กายแก้วกายใสสว่างอยู่ในอายตนะนิพพาน นับอสงไขยพระองค์ไม่ถ้วนทีเดียว นับก็ไม่ถ้วนเลย มากมายนะ เราจะ น้อมนำเครื่องไทยธรรมเหล่านี้นะจ๊ะ ซึ่งเป็นของหยาบเนี่ย จะปรับสภาวะธาตุเหล่านี้ ให้เป็นของละเอียดละเอียดละเอียด ประณีตขึ้นไปเรื่อยๆด้วยวิชาธรรมกาย โดยกราบอาราธนามหาปูชนียาจารย์ทุกท่าน คือกราบอาราธนาพระเดชคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร พระมงคลเทพบัณฑิตสดจันทสโล ซึ่งตอนนี้ก็ กายของท่านไปพักที่ดุสิตบุรี เป็น สมณเทวบุตร แล้วก็กายธรรมของคุณยายทั้งสองท่านนะจ๊ะ ซึ่งท่านก็เป็นพระเหมือนกันตอนนี้ สมณเทพบุตร สงบนิ่งอาราธนาท่าน ให้ท่านประกอบวิชาธรรมกาย น้อมนำเครื่องไทยธรรมเหล่านี้ ไปถวายแด่พระธรรมกายของพระพุทธเจ้า ในอายตนะนิพพาน นับอสงไขยพระองค์ไม่ถ้วน ซึ่งเป็นปกติที่ท่านทำอย่างนี้ เพราะในการจะสู้รบปรบมือพญามาร จะต้องผ่านเรื่องนี้ ไปก่อนถึงจะไปถึงเรื่องที่ละเอียดละเอียดกว่านี้ได้ ไปเอาบุญละเอียด บุญพิเศษที่เกิดขึ้นจากการ บูชาข้าพระนี้ บูชาแด่กายธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลายเนี่ย เอาบุญพิเศษนี้ มาให้ลูกๆผู้มีบารมี ที่มีมโนปณิธานที่จะ สร้างบารมีรวมไปกับท่าน จะไปถึงที่สุดแห่งธรรมให้ได้บุญเยอะๆ พอเรานึกถึงท่านท่านก็นึกถึงเราเพราะท่านขออยู่แล้ว ท่านก็แวบเข้าไปเลย ด้วยความคล่องด้วยความชำนาญของท่านนะ ท่านจะปรับสภาวะความละเอียด ของธาตุเหล่านี้ไทยธรรมนะ จากที่เราเห็นด้วยตาหยาบเป็นของหยาบ ก็จะละเอียดเพิ่มขึ้น เหมาะสมที่จะละเอียด เท่ากับแต่ละกายเข้าไปเรื่อยๆถึงกายธรรม ก็จะละเอียด คือกายธรรมใส เป็นแก้ว ไทยธรรมก็เป็นแก้วตาม กายธรรมใหญ่แค่ไหน ไทยธรรมก็ ขยายตามไปอย่างนั้นแหละ พรึบไปเรื่อยเลย เพราะท่านชำนาญแล้ว ยิ่งกายธรรมในกายธรรมกายธรรมในกายธรรมของท่าน ที่ผุดออกมาเยอะแยะ ส่งกันต่อกันไป ไทยธรรมก็ยิ่งละเอียด ยิ่งปราณีตเพิ่มขึ้นไป น้อมไปถวายเป็นพุทธบูชา แด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระอรหันต์ทั้งหลาย ซึ่งท่าน สงบนิ่ง เป็นเนื้อนาบุญให้กับพวกเราทั้งหลาย ท่านก็มีวิธีลับของท่าน ซึ่งแตกต่างจากพระสงฆ์ในเมืองมนุษย์ รับไทยธรรม นิ่ง แต่ก็ไม่ได้ขบฉันแบบพระสงฆ์ ในเมืองมนุษย์ ท่านก็มีวิธีปรับสภาวะธาตุของท่าน ที่เป็นธรรมธาตุละเอียด ที่บริสุทธิ์ยิ่งยิ่งเกินไป เป็นเรื่องลึกซึ้งนักทีเดียว เกิดกันมาชาติหนึ่งนี่ เรา ควรจะเลือกเอาว่า เราจะใช้ชีวิตอย่างไรจึงจะ คุ้มค่า และได้ประโยชน์อันสูงสุด ผู้รู้ทั้งหลายเนี่ยท่านเลือกเอาการสร้างบารมี สั่งสมบุญให้เยอะๆท่านจะทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง ไม่ไปติดกะโหลกกะลาอะไรเหล่านั้น สร้างบารมีอย่างเดียว เพราะมีหนทางเดียวเท่านั้นที่จะพ้นจากการเป็นบ่าวเป็นทาสของพญามาร และเอาชนะพญามารได้ เป็นพระผู้พิชิตมาร พระผู้ชนะมาร พระผู้ปราบมารอะไรต่างๆเหล่านั้นเนี่ย เพราะฉะนั้นตอนนี้นะจ๊ะ การปรับสภาวะ ไทยธรรมกำลังละเอียดเข้าไปเรื่อยๆนั่นก็คือ ปรับสภาวะ บุญของเราให้ละเอียดตามไปด้วย บุญซึ่งมันเนื่องกับสมบัติ คือรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติ อะไรต่างๆเหล่านี้จะลาภยศสรรเสริญสุขมรรคผลนิพพาน วิชาธรรมกายก็จะถูกปรับสภาวะไปด้วย ถ้าเราไปพักกลางทางที่สวรรค์ชั้นไหน กำลังแห่งบุญที่ถูกปรับสภาวะ ก็จะไปเป็นทิพยสมบัติที่ปราณีตไปตามส่วน แต่จะไปพักชั้นจตุดาวดึงยามาดุสิต นิมมานรดีปรนิมิตวสวดีมันก็จะละเอียดไปตามส่วนของเรา เพราะฉะนั้นตอนนี้กำลังบุญกำลังเกิดขึ้นอย่างเต็มที่ ให้ลูกตั้งใจกันให้ดีนะลูกนะ ต้องให้ความสำคัญตรงนี้เพราะมันเกี่ยวกับตัวเรา ท่านจะหอบเรา เอาไปสร้างบารมีร่วมกันไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม และท่านก็คมบุญติดทุกกาย ให้กับพวกเรา บุญที่ได้จากการ ปฏิบัติบูชา และก็การบูชาข้าวพระนี้ เป็นต้น ไปดึงดูดเอาบุญทุกบุญนะ มาเชื่อมติดทุกกาย ซึ่งเป็นเรื่องละเอียดลึกซึ้งทีเดียว ไปตัดรอนวิบากกรรมวิบากมาร ซึ่ง ท่านทำในเวลาเดียวกันตรวจตาไปดู สาวไปดูในอดีต เลื่อยมาเลย ที่เราดำเนินชีวิตผิดพลาดพอพญามารเขาบังคับบัญชาอย่างนั้นแหละ แล้วเราก็ประมาทในการดำเนินชีวิตด้วย ก็เอาบุญนี้แก้ไข หนักเป็นเบาเบาเป็นหายร้ายกลายเป็นดีแล้วก็เชื่อมสายสมบัติ ทั้งรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติลาภยศสรรเสริญสุขมรรคผลนิพพานวิชาธรรมกาย เกิดมาก็ระลึกชาติได้ ท่านตั้งผังให้เห็นธรรมะตั้งแต่ยังเยาว์วัย จะได้สร้างบารมีเรื่อยไปจนกระทั่งหมดอายุขัยไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม ไม่เสียเวลาไปติดกะโหลกกะลาอะไรต่างๆเหล่านั้น นี่ในส่วนที่ท่านทำ ส่วนของเราก็ต้องดำเนินชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาท ก็ต้องหมั่น สั่งสมบุญไว้ให้เยอะๆละชั่วทำดีทำใจให้บริสุทธิ์ผ่องใสกันไป ทุกวันทุกคืน พอเดี๋ยวก็วันเดี๋ยวคืนเดี๋ยวก็จะหมดเวลาของชีวิต ในยุคนี้แล้ว ซึ่งอายุขัยเฉลี่ยแค่เจ็ดสิบห้าปี เรามีเวลาไม่มากสำหรับการสร้างบารมี เพราะนั้นต้องใช้ทุกอนุวินาทีให้เป็นไปเพื่อการสร้างบารมีให้ดีทีเดียว แล้วท่านก็จะเชื่อมสายสมบัติ มาติดเราทุกกาย เนื่องจากเรายังมีกายมนุษย์หยาบอยู่ กำลังอยู่ในช่วงการสร้างบารมี ก็เอาสายสมบัตินี้มาเชื่อม ให้ประสบความสำเร็จในชีวิตในธุรกิจการงาน ให้ซื้อง่ายขายคล่องกำไรงาม เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญมหาเศรษฐีคู่บุญ ค้ำจุนพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกาย ปฏิบัติธรรมะก็ให้บรรลุธรรมกาย ให้สมหวังดังใจในทุกสิ่งที่ใต้ ตั้งใจไว้ด้วยดีแล้ว เป็นไปเพื่อการสร้างบารมีอย่างนี้เป็นต้นนะจ๊ะ ถ้าก็ทำไปพร้อมๆกันไปหมดเลย แต่เราได้เห็นท่านทำเนี่ยเราจะอัศจรรย์ใจทีเดียว ว่าทำทุกอย่างในเวลาพร้อมกันเนี่ย มันจะพลึบไปเลย เพราะฉะนั้นตอนนี้เราเป็นเจ้าของบุญนะจ๊ะ ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ และจะเกิดขึ้นอย่างนี้ เจ็ดวัน นับจากนี้ไปอีกเจ็ดวัน ทุกวันทุกคืนเนี่ย ลูกทุกคนจะต้องรักษาบุญนี้เอาไว้ให้ดี ทนุถนอมให้ดี เพราะว่ามันเกิดขึ้นยาก ก็จะมีการมาเกิดขึ้น ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ของวิชาธรรมกาย มันไม่ใช่เกิดขึ้นง่ายๆ ตั้ง รักษาบุญให้ดี ตักตวงให้เต็มที่ ให้ทำใจใสๆ อย่าให้บุญมันหกมันหล่น ตลอดเจ็ดวันนี้ และหาบุญได้ก็ต้องใช้บุญให้เป็น คือเอาบุญต่อบุญ บุญปล่อยไปดูสมบัติมาแล้วเนี่ย ก็ต้องเอาสมบัติมาสร้างบารมีต่อ โดยความแข็งแรงมาให้เรา เราก็ต้องเอาความแข็งแรงนี้มาสร้างบารมี โดยกำลังพวกพ้องมา ก็ต้องเอาพวกพ้องมาสร้างบารมี อย่างนี้ถึงจะเรียกว่าหาบุญได้แล้วก็ใช้บุญเป็น แต่ปฏิบัติธรรมะแล้วก็นึกถึงบุญนี้ก่อน ให้เราได้มีดวงตาเห็นธรรม ได้เข้าถึงพระธรรมกาย ทำกันไปอย่างนี้แหละ ถึงจะเรียกว่าหาบุญได้ใช้บุญเป็น อย่าให้ใจมันไปที่ไหนนะลูกนะ ให้ใจใสๆ เพราะฉะนั้นตอนนี้บุญกำลังเกิดขึ้นอยู่ดี เราเป็นเจ้าของบุญก็ให้ต่างคนต่างอธิษฐานจิตกันไป ตามใจชอบจนกว่าจะถึง เวลาควรเราก็จะได้พร้อมใจกันประกอบพิธี ถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานแด่ภิกษุสามเณรผู้ประพฤติธรรมกันต่อไป ต่างคนต่างนั่งอธิษฐานจิตกันไปเงียบๆนะจ๊ะ